คริสเตียน สาวก ผู้เชื่อ ลูกแกะ ลูกที่รัก ลูกพระเจ้า การไถ่ คุณไม่ได้แค่รอดจากนรก แต่คุณได้รอดจากการมีชีวิตที่ไร้ความหมายบนโลกใบนี้ด้วย รอดจากชีวิตที่จดจ่อที่ตัวเอง พระเจ้าไม่เคยสร้างอะไรที่ไม่มีจุดประสงค์ ให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาโดยบังเอิญ พระเจ้าไถ่เราเพื่อให้เรากลับมาที่จุดประสงค์ดั้งเดิมของพระเจ้า และเมื่อเราได้รับการไถ่ เราก็ได้รับการไถ่เรื่องศักยภาพของเราด้วยเช่นกัน ดังนั้นให้คุณวิ่งแข่งในการแข่งขันที่อยู่ตรงหน้าด้วยความบากบั่น โดยจับตามองที่พระเยซูคริสต์ผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ เอมมาอุสพร้อมช่วยคุณเปิดเผยความจริงผ่านทางการทรงเรียกที่สำเร็จแล้ว ให้คุณรู้ตัวตนของคุณว่าคุณเป็นใครแล้วในพระคริสต์เพื่อให้คุณได้พบกับเส้นชัยของชีวิตและพิชิตเหนือทุกอุปสรรค เพราะชีวิตคุณเป็นแผนการของพระเจ้า และคุณเป็นบุคคลที่จำเป็นมากต่อโลกนี้ สนใจสมัครได้ที่ agcthailand.org หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 093 212 5455